ของบุคคลที่ต้องชื่อนี้เลย
ใครอ่ะ
สำคัญมากพรสุรี
ใครอ่ะ
นั่นน่ะสิเขาบอกว่าชื่อนี้เรายังสงสัยนะแล้วเขาเป็นใครสำคัญขนาดนั้นเหรอ
เออ
เป็นเรื่องราวของพรสุรีและเรื่องราวของผู้ที่พลิกชะตาฟ้า
พรสุรีเนี่ยนะ
ฟ้าลิขิตแล้วมีการพลิกออกมาได้
พลิกดีพลิกไม่ดี
เป็นเรื่องราวก็ไม่รู้อีกเรื่องราวของความรักออกมาแล้วพรสุรีก็จะมาพลิกฟ้าว่าก็วุ่นวายเยอะแยะมากมายพร้อมอยู่แล้วอ้าวพรสุรีเธอผู้พลิกชะตาฟ้าเชิ้
โอ
ญ
นี่มันในท่อ ฮัลโหลฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีใคร เมามากเลยเมื่อคืนเมากับเพื่อนไม่รู้ตื่นเช้ามามันอยู่ในท่อได้ไงไม่รู้ ใครอยู่ข้างบนช่วยหน่อย เฮ้ย ตัวอะไรอะ
เจ้ายังไม่รู้หรอกว่าเจ้าน่ะ ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
เฮ้ย ใคร แกเป็นใครเอ๊ะทำไมสัตว์ในท่อมันหน้าตาอย่างนี้นะ
ข้ามาจากขุมที่เจ็ด
อะไรอะผมเขิมอะไรนี่มันในท่อ นี่ถามจริงเลยแกเป็นพ่อตะขาบใช่ไหม
เอาเฮ้ยมึงหายไปไหนแล้ววะเฮ้ย
บอกแค่มาว่าแกเป็นใคร
เป็นคนมาเอาวิญญาณของเจ้าน่ะสิวะ
ฮะ นี่แกจะพูดเหรอ
ดีนะที่ฉันชักออกมาทัน ฉันรู้ว่าเองจะเล่นอะไร
เฮ้ย
เอาละ เองยอมไปกับข้าเสียดีๆ
ไม่ฉันยังไม่ตายฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกเป็นใครมาจากไหน
เองยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ทำไมรู้ตัวอะไรนี่แกกำลังจะบอกฉัน นี่ ฉันไม่จะมาเล่นตลกกับแกนะฉันอยากรู้ว่าแกเป็นใคร
ฉันรู้ว่าเองมาทางนี้ เอ็งยาเอ็งเล่นไปหลายพุทธแล้วไอ้ทิ่มตาเนี่ย
ใครใครจะทิ่มตา
ตรงแหลมๆนี่ไงตั้งแต่ขาแว่นแล้วอะไรก็แล้วแต่งูก็ฉกตา เดี๋ยวเองจะต้องมาฉกตาตรงนี้เองอีก
ฉันไม่เซ่อซ่าแล้วแกบอกก่อนว่าแกเป็นใครฮะ
ยมทูต
มาพูด ทำไมหน้าตาอย่างขี้ทูด อย่ามาโกหกเลย
เองจะได้ไม่ไปผุดไปเกิด เฮ้ย เมื่อช่วงหันหน้ามาทำไมอ่ะโอ้ยเดี๋ยวกูกะจะเล่นเองเลยอ่ะ โอ้ช่วงหันหน้าแป๊บเดียวมันเผลอมันเอาเลย
ฉันไม่เชื่อแกหรอกว่าแกเป็นยมทูต
ฉันจะมาเอาชีวิตของแกเอาวิญญาณของแก
เฮ้ย
เอ็งยิงฉันก็ฉันก็ไม่เป็นอะไรหรอกเว้ย
ฉันไม่เชื่อแกหรอกว่าฉันตายแล้วฉันยังไม่ตายหรอก
ต่อให้เอ็งยิงจนหมดลูกโม่ เอ็งก็ไม่มีทางทำอะไรข้าได้หรอกเว้ย เพราะสิ่ง มันไม่เจ็บหรอกมันมึงไม่ต้องเป่าหรอกมันแสบ
เป็นเพราะว่าคาถาที่ข้าได้มา
คาถา อย่าอย่าเล่นมันมันมันแสบมันแสบ
กลัวอะไรอ่ะ
อะไรนะ
กลัวอะไรเนี่ย
อ้าว เอ็งเป็นคนมีวาสนาไม่น่ามาถึงข้าตอนนี้ แต่ข้าจะคืนวิญญาณให้เจ้าไปอีกชั่วระยะหนึ่งข้าจะมาเอาชีวิตเจ้าตอนที่เจ้ามีความรัก
ถ้าตราบใดที่ข้าเจอคนรัก
ต้อง
หรือเนื้อคู่
พรหมลิขิตเอาไว้แล้วฟ้าลิขิตเอาไว้แล้วเจ้าจะต้องตายคู่กับคนรักของเจ้า เมื่อใด ที่เจ้าเจอคนรักของเจ้าที่ชื่อพรสุรีแล้วก็
พรสุรี
นั่นเป็นวันที่เจ้าถึงคาดเอาละเอ็งจำไว้ ผู้หญิงคนที่ชื่อซอนพรสุรีชื่ออะไรวะ
พรสุรี
คนนี้แหละ
สุรีพร
สุรีพรพรสุรีคนนี้
เออพรสุรี
จะทำให้เจ้าดวงชะตาถึงคาดเจ้าจำเอาไว้ เจ้าจะตายพร้อมกับคนที่เจ้ารัก พรสุรีพรสุรีอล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 ี ผู้หญิงที่ชื่อพรสุรีอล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 ี พาไปก่อนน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 อน
เจอเจอเนื้อคู่ชื่อพรสุรีแล้วจะตายทั้งคู่ ก็จะเจอทำไมอย่างนั้นอ่ะ ฮัลโหล
ลักษณะจะซื้อกางเกงเปลี่ยนไม่ทัน เดินก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพราะว่ากางเกงขามันลอย ลูกสาวเราตอนนี้ถูกจับไปจะเป็นจะตายเท่ากัน หายเงียบต่อมไปเลย
ยังไง
ไม่ได้ต้องโทรหาจ่าเติม ฮัลโหล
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 เบอร์นายนี่หว่า
ไม่มีคลื่นเลยวะ
ฮัลโหลนายครับนายครับ
ฮัลโหลวีระหรือเปล่า
ครับผม
ฮัลโหล
อ่าตรงตรงนี้ตรงนี้ชัดครับผม
ชัดนะชัดนะ
ชัดแล้วครับ
เออเออเออชัดแล้วใครอะใครอะ
ผมผมร้อยตำรวจเอกวีระครับผม
วีระใช่ไหม
ครับผมมีอะไรครับผม
ตอนนี้ลูกสาวผมหายอะจ่า
เอาลูกสาวลูกสาวนายหายเหรอ
อือ
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ผมให้โอกาสคุณเจ็ดวันนำตัวลูกสาวผมกลับมาบ้านให้ได้
ครับผม
ถ้าเจ็ดวันแล้ว คุณยังนำลูกสาวผมกลับมาไม่ได้ ผมจะรอคุณวันที่แปด แต่ถ้าหากว่าวันที่แปด คุณยังนำลูกสาวผมกลับมาไม่ได้
นายครับ
คุณก็รู้ ผมเป็นมือปราบ
ครับผม
ผมจะคอยคุณวันที่เก้า
สรุปแล้วผมว่านายนายรอผมเรื่อยๆดีกว่านะ เดี๋ยวต้องหาทางออกให้ได้ ดูดิอยู่ไหน
ปอย ปอย
ฉันไม่ปล่อยแกหรอกเว้ย
ไป ไปเดี๋ยวนี้นะ ไปเดี๋ยวแตกคุณทำมา
ไปบอกพ่อเองเอาเงินมาถ่ายแล้วก็ทองที่ฉันปล้นมาได้ จับเอาทองให้เป็นกองกลาง
ไม่ฉันจะไม่บอกพ่อฉัน
ไม่บอก
ฉันจะ
เหรอ ไม่บอกเหรอ วันนี้ขาของเองข้างหนึ่งแล้วก็จะถูกส่งไปให้พ่อเอง ได้ช้ำใจ
ไม่นะ
ฝากปืนไว้ ฮัลโหล ทำไมไม่พูดกับผมอ่ะ ฮะ
โอ้ไอ้ปัญญาอ่อน เขาจะพูดยังไงโทรศัพท์มันหันข้างมานี่ หันกลับมา
ฮัลโหล หันกลับแล้วมันก็ยังไม่พูดอีก
รูปร่าง หันโทรศัพท์กลับมา
หันโทรศัพท์กลับมา
หันโทรศัพท์
ฮัลโหล
นี่นี่พลิกโทรศัพท์งี้ปุ๊บนี่
อ้าวมีพริกด้วยเหรอ
เออ
มันไม่แสบหูเหรอ ฮัลโหล ผมเอง
ทำไมเราไม่ถีบมันตกลงไป
ลูก ลูกสาวคุณอยู่กับผม
พ่อ
อยากจะฟังเสียงแล้วฟัง
คุณพ่อคุณพ่อแค่นี้นะ
อืม ถ้าคุณไม่เอาทองมาให้ผมที่จับทองของผมไปได้แล้วก็
คุณพ่อ
ลูกสาวคุณจะต้องเสียชีวิต ภายใน สามวัน
คุณพ่อ
แต่ถ้าสามวันคุณไม่เอาทอง
นี่ ฉันฉันยิงเธอเนี่ย
ถ้าสามวันคุณพาไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าไปไป
เฮ้ย
เอาไปนะ ถ้าสามวันคุณไม่เอาทองที่จับทองผมไปได้แล้วก็
เอาทองที่จับทองผมไป
สามวันเท่านั้น ถ้าลูกคุณไม่ถ้าคุณไม่ส่งของมาให้แล้วก็ลูกคุณต้องตายเข้าใจเปล่า
คุณพ่อ
แค่นี้
ช่วยลูกด้วย โจรอย่าทำอะไรฉันเลยพ่อฉันเป็นตำรวจนะ
ลงไปข้างล่าง
ถ้าพ่อฉันรู้แล้วแกตายแน่
ลงไปข้างล่างเปิด
ฉันจะลงไม่ได้ไงรู้แค่นี้
เปิดฝาออก แกเชือกออกก่อนเนี่ยจะเปิดได้ไงอ่ะ
เออเอาฝากให้หน่อย
เอาไปเอาฝากไว้ด้วยอืมเอาละ
เออ เออลงไป เปิดฝา
คุณพ่อ พ่อช่วยด้วย
อีกสามวันถ้าไม่เอาทองมาให้ลูกแกตายแน่
โอ้ยไอ้บ้า กูเป็นโจร
เหรอ
กูเป็นโจร
โจรทำไมหน้าตลกตลก
อืม ตลกบ้าบออะไรของเอง ลงไป
โอ้ย
ลงไป
โอ้ยฉันลงไม่ได้
ลงไป อะไร เดี๋ยวเดิน
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยช่วยฉันด้วย เอา
โอ้ยเล่นจะคิดถึงเมียเชียว เอาละ จะหลบทำไม มันมีอยู่เท่านี้มึงจะหลบทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วมองไม่เห็นแกล้งมองไม่เห็น
ไม่ได้
ปล่อยฉันไป ฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันพ่อฉันเป็นตำรวจด้วยนะ
เอาไหม
เออ เออ เออ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เงียบ ไม่ใช่ ผมพาแฟนผมมาเที่ยวครับ
ทำไม
ผมพาแฟนผมมาเที่ยวครับ
แล้วทำไมมาเที่ยวในท่อระบายน้ำนี่ล่ะครับ
ผมกลัวคนเห็นครับ
อย่าไปเชื่อเขาเขาเป็นโจร
แล้ว
เฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยฉันด้วย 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 อยากอ่ะ ช่วยฉันด้วย
ช่วยบ้าบอเราจับมือทำไมเนี่ย ผมเป็นตำรวจ ผมผ่านเหตุการณ์นี้มาเยอะ ถ้าคุณยิงผมแล้วก็ผมจะใส่กุญแจมือคุณ เรามาวัดใจกันดีกว่าไอ้น้อง
โอ้ยปัญญาอ่อนทั้งคู่เลยเนี่ย
ถ้าแกขยับอีกนิดเดียวแล้วก็ฉันใส่กุญแจมือแกแน่
โอ้ เอ๊ะมันไม่ยิงตายกับบุญแล้ว
ไม่กล้าหรอกมันกลัวกุญแจมือดีมาก โอ้โหคนมันจะตายเตะปืนทิ่มท้องตาย
ฝากไว้ก่อน เอ็ง
นี่มันเป็นโจรนะมันจับฉันมาเรียกค่าไถ่อะตามไปฆ่ามันอย่างนี้ตามไปฆ่ามัน
เอ็งทำหน้าข้า โอ้ย ไอ้ใจดำมันหักแล้วมึงก็ให้หักอีก
ตามไปฆ่ามัน เอ้า โอ้ย
เฮ้ยมันหนีไปแล้ว
ตามไปฆ่ามันสิ
รถชน โอ้ย รถชนกูตายแล้ว รถชนตายแล้ว
หัวไม่นิด
ตายแล้ว
ตายเลยไหม
ตายแล้ว
ตายแล้ว
อ้าว อย่าให้พังนะ
ทำไมอ่ะ
<coughs> เอาไปเล่นใช้บรินต่อนะเนี่ย บางท่านถามว่าเอ๊ะรถมันวิ่งมาได้ยังไงกดรีโมทเหรอไม่ครับมันมีเอ็นอยู่ครับ เรา เคยซื้อแบบรีโมทมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไอ้พวกทำพ็อปทำของเนี่ยมันเอาไปให้ลูกมันนะครับ นี่ เดี๋ยวต้องไปยิงบาร์โค้ดเข้าออฟฟิศเหมือนเดิมครับ ไปครับบางท่านถามว่าเอ๊ะรีโมทมันไม่ใช่นะครับนี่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  ครับแหมมันก็หน้าด้านดึงดึงเนาะ ตายแล้วตายแล้ว
มึงก็ลองสักทีดิ ช่วยฉันด้วย พ่อฉันเป็นตำรวจ
แล้ว
ฉันโดนจับเรียกค่าไถ่ คุณต้องช่วยฉันนะ
ครับผมใจ
ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใจเย็นคุณผู้หญิงครับ
ฉันคิดถึงคุณพ่อ
คุณปลอดคุณปลอดภัยแล้วนะครับผม
ขอบคุณมากที่ช่วยฉัน
ครับผมผม
คุณสัญญานะ
เปล่าครับผมชื่อวีระครับผม
คุณสัญญานะคะ
คุณวีระครับผมชื่อวีระ ผมชื่อวีระครับ
พ่อฉันเป็นตำรวจ
ครับผมผมจะช่วยคุณนะครับคุณปลอดภัยแล้ว
คุณสัญญานะ
ผมวีระวีระ ผมไม่ได้สัญญาผมวีระผมวีระ
คุณตกลงคุณจะช่วยฉันนะ
คุณตกลง
ยังไง
ไม่ใช่คุณตกลงคุณวีระ ผมชื่อวีระ
อ่าอ่ะมึงอะนะ จะช่วยเขาไหม
ผมช่วยคุณครับ
อ่าตกลงคุณต้องสัญญานะ
คุณวีระ
คุณ คุณสัญญาจะช่วยฉันนะ
ผมชื่อวีระผมไม่ได้
คุณวีระจะช่วยสุนีนะ
คุณผมช่วยคุณแน่แล้วคุณ
พรสุนี ฉันฉันฉันคือพรสุนี
มันเหมือนกับยกสงครามมาเนาะ มันเกินไป รู้แล้วว่าพอนี้มันเกินไปเอาตกใจนิดเดียวพอ
นิดเดียว
อ่าคุณชื่ออะไรนะครับ
ฉันชื่อ พรพรสุนี
ทำไม
ยังไงพาฉันไปส่งบ้าน
ทำไมชื่อมันเหมือนกับไอ้ที่ยมทูตมันบอกพรสุนี
เธอถามใครอะ
เปล่าผมลำพึงลำพัน
เฮ้ยฉันได้ยิน พ่อฉันเป็นตำรวจ
ผม
จริงๆนะฉันไม่โกหกพ่อฉันเป็นตำรวจฉันไม่ลูกตำรวจ
เอางี้กันนะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปส่งคุณพ่อคุณเอง
พ่อฉันเนี่ยเป็นตำรวจยศใหญ่ด้วย
เออ รู้ รู้
หน้าตาคุณเหมือนไม่เชื่อฉันนะพ่อฉันเป็นตำรวจ
รู้ รู้แล้วไปผมจะพาคุณไปส่งคุณพ่อ
ยังไงยังไงต้องส่งให้ฉันให้ถึงบ้านนะ
ครับ
พ่อฉันเป็นตำรวจ
รู้แล้ว
เอางี้แล้วกันคุณบาดเจ็บอะไรไหม
ผมไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรักษายังไงไปบ้านฉันก่อน
พาออกจากท่อนี้ก่อน
จะไปยังไงอะฉันก็หลงเหมือนกันอะ
ไปบ้านคุณเลยงั้นอะ
ไปบ้านฉันดีกว่า
ไปไปไป
พ่อฉันเป็นตำรวจ
รู้แล้ว เธอรอนี่ก่อน
ว่าไง จ้า
ลูกสาวนายกลับมาแล้วครับผม
โอ้ย
โอ้โหพ่อ
พ่อเขาเลี้ยงพ่อเขาเลี้ยงดูเนี่ยแล้วเราหนีออกเที่ยวน่ะ ความเป็นพ่อห่วงลูกป่ะฮะห่วง
รู้บ้างไหมว่าแม่จะตายไปเหลือเจ้าคนเดียว จ้า จ้า
ไอโหด
ครับ
ลูกลูกผม
ครับผม ลูกของนายลูกสาวนายนายมีลูกสาวคนเดียว
คนเดียว
นายก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา
เมียตายแล้วด้วย
แล้วมึงเคยคิดพวกพ่อไหม
จ้า
เองได้เจอคนของพรสุนีแล้ว
อะไร
นี่
อะไรจ้า
แกมาทำไมเนี่ย
เอ้าก็นี่บ้านผม
ผมไม่ได้คุยกับนาย
เอ้าไม่คุยกับฉันต้องคุยกับใครอ่ะ
พ่อเขาคุยกับลูกหรือเปล่า
เปล่าไอ้ยมทูตไง
ยมทูตไหนอ่ะ
พี่จะบอกแล้วว่าทั้งนายและคุณหนูไม่เห็นยมทูตนี่ไง มันยืนอยู่นี่ไง
ไหน
ชีวิตเอง กับพรสุรี จะต้องไปเอาเวทีกับข้าเดี๋ยวนี้
ได้ยินไหม ได้ยินเขาพูดไหม
นี่คุณบ้าไปแล้วคุณคุยคนเดียวเนี่ย
จ่านี่เพ้อไปแล้ว
นี่คุณไม่เห็นเหรอ
ข้าจะทำให้เจ้าเห็นข้า
เสียงอะไรอะ เฮ้ย นี่เจ้าเป็นใครอะ
นั่นเห็นแล้ว อีกอีกอีกคนหนึ่งยังไม่เห็น
ทำไม่เห็นเนี่ย รูปหน้าเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นไหม
มันเป็นใครอะ
อะไรกลัว
วิญญาณของเจ้าสองดวงไปกับข้าเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไปไหนหรอก
ฉันไม่รู้สาวจะไป
เอางี้กันเพื่อเห็นแก่ ลูกสาวของนายแล้วผมก็มีใจรักผู้หญิงคนนี้ด้วย
โอ้เมื่อกี้ยังกระทืบฉันอยู่เลย
จ้า
เอางี้กันยมทูตผมขอสละ เอาชีวิตผมไปเถอะครับ
ในเมื่อเองมีความซื่อสัตย์กับความรักอย่างนี้แล้วก็ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
ผมเป็นคนผมเป็นคนรักใครรักจริงถ้ามีครอบครัวผมจะรักครอบครัวยิ่งชีวิต
ทุย นี่คุณ คุณอย่าตายเลย ฉันดีกว่า เอาชีวิตฉันไปเถอะ
พรสุรี
เอาชีวิตฉันไป
ในเมื่อใจสองดวงของเองจิตใจตรงกันอย่างนี้แล้วก็
เรารักกัน
ถ้าเองแสดงความรักต่อหน้าข้าให้ข้าเห็นแล้วก็วิญญาณของเจ้าสองดวงข้าจะไม่เอาไปให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
ดี
ยังไม่พอ
เราเราต้องแสดงความรักให้ยมทูตเห็น
ต้องทำยังไงเจ้าทูต
ต้องแสดงความรักให้ข้าเห็นข้าถึงจะปล่อยเจ้า
จมูกเสีย
ยังไม่พอเอาข้าจะเอาวิญญาณเจ้าไปเดี๋ยวนี้
เออเออเออ ดนตรีช่วยเราไม่ได้หรอก
ลงไปข้างล่างดีกว่าเพราะข้างล่างอ่ะลุ้นดีคนเยอะ
เราสองคนไม่อายใครแล้ว
เคลิ้มต้องเคลิ้มด้วย
เพราะเรารักกัน
ฉันเห็นจะต้องเอาวิญญาณแกไปแล้วล่ะ
วันนี้เอาไงอีกแล้วก็รักกันแล้วเนี่ย
ไม่พอเอาให้มันดูดเดิม ถ้ากล้าทำฉันคืนวิญญาณให้กับเจ้า
เอาถามเรายังอ่ะ ไม่ตามใจเขาได้ไงอ่ะ
แต่ดวงตาคุณเรียกร้อง
ทำเหมือนจริง
ขนลุก หอมทีหนึ่งพอละ แสดงถึงความรัก
มี มีการมีการบังพี่ตายนะมองไม่เห็นมองไม่เห็นผมไม่เห็นเอา เรารักกันแล้ว
รู้ยังเนี่ย
ไม่สาสมแก่ใจข้า
โอ้ยไอ้โรคจิต
ฉันจะเอาเครื่องมาดูดวิญญาณของเจ้าสองคน ไปขุมที่เจ็ด
เฮ้ย
คุณผู้ชมครับ
เอาเครื่องดูดวิญญาณมา
แสดงความรักอย่างไร
เฮ้ยอุดหูก่อน
ยมทูตของเราก็ไม่ยอมใจอ่อนครับ
เพื่อความปลอดภัย
งานนี้มีเครื่องดูดจากขุมที่เจ็ดมาด้วย
พอไปโดนหูแล้ว มันไปโดนแก้วหู
แม่สรรหาอุปกรณ์มาเล่นจริงๆครับมีการให้เอียปลั๊กมาใส่หูไว้ด้วยต่างหาก
ก่อนจะอุดก่อนจะอุดเอาออกสิอันเนี้ย
อย่าใกล้อย่าใกล้
ท่าทางอุปกรณ์ชิ้นนี้จะอันตรายโอ้โหแก้มบุ๋มเลยครับไม่รู้ว่าดูดหรือเป่าวิญญาณกันแน่ หน้าเนอเริ่มเบี้ยวครับดูปากกระพือแล้วครับงานนี้ปากกระพือ
เออได้ได้เข้างี้เอ้ย
สนุกสนานกันใหญ่ครับอย่างนี้ เอาละครับ
เดี๋ยวดิ
ผลัดกันยิงผลัดกันดูดครับ
เปลี่ยนกันดิเปลี่ยนกันเออเปลี่ยนกัน
อ๋อครับ
โอ้ยแรงไป ไม่ไกลหรอก
แรงไป
เออ
ต้องห่างงี้ดิห่าง อยู่เฉยเนี่ยแล้วเข้าอย่างนี้เออ
คุณเท่งสนุกใหญ่ครับอุ้ยฝอยกระจายครับงานนี้
น้ำลายกระเด็นไปด้วย
เอานี่ไอ้เท่งมั่งนี่ไอ้เท่งมั่งอ่าหันหันหน้าไปหันหน้าไปอ่า
มึงมาใกล้ทำไมเนี่ย
ไม่ใกล้
เอาไปเอาอย่างนี้ก่อนเนี่ย
ดู
มึงรู้เหรอกูไม่รู้
<laughs> คุณเท่งเป่าคุณโหน่งสนุกครับแต่โดนเขาบ้างเสียวไส้ครับ น่านเริ่มกระพือเช่นกันครับโอ้โหคุณเท่งหน้าตาไปซะแล้วครับงานนี้โอ้ย น้องๆหนูๆที่ดูอยู่อย่าเอาไปเล่นเองนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์พิเศษที่เราจัดทำขึ้นเพื่อการแสดงเท่านั้น
กลัว
พี่หม่ำ
กลัวพี่กลัว
ไม่เอาพี่ยังกลัวหนูไม่กลัวไงล่ะ
กลัว
ลองมาลอง
ลองดู
โอ้ไม่เอา
มาลองมาลอง
มัน
ไม่เป็นไรหรอก
ที่ทำทำเป็น อยู่เฉย อันเดียวอันเดียว
สองอันเลยอ่ะ
อันเดียวอันเดียวปากเฉยปากเฉย
แล้วก็มาถึงคุณส้มเช้งบ้าง
แก้มก่อนเจ็บป่ะ
ดูคุณส้มเช้งครับ โอ้โหลมเขาแรงดีจริงๆครับ แก้มเกิมบุ๋มเลยครับปากเบิกสั่นไปหมดแล้วครับ
ทำทำทำคุณแม่ขอร้องนี่คุณแม่ขอร้อง
แม่สรรหามาแต่ละท่าครับ น้องสายน้องสายไม่ตอบโต้ แม่แล้วทีมงานของเราก็อาศัยลูกชุลมุนครับรวบคุณหม่ำมาเรียบร้อย ดูเขามานานดูคุณหม่ำท่าทางจะกลัวมากครับ นั่นแก้มบุ๋มแล้วครับ แล้วอะไรบางอย่างก็กระจายออกจากปากคุณหม่ำวาย <laughs> สงสารน้องกำกับเวทีคนนี้จริงๆครับ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อ้าวเริ่มลามปามไปสู่แขกรับเชิญครับ
ไม่น่าเกลียดหรอกพ่อน่ารักจะตายอ้า
ไม่ต้องใช้ลมแล้ว
ทำไม
นี่ก็เหี่ยวพอแล้วเนี่ย
หันหน้าตรง
ด้วยสปิริตนักแสดงครับ พอดมของเราก็ลงมาร่วมสนุกด้วย
เออฟันจริง
หันหน้า ยืนขึ้นดิ
ยืนแล้ว
ยืนแล้ว
ยืนแล้ว โอ้โหหน้าพ่อได้เลยนะ
จะยาย
แม่กำลังสนุกสนานครับคุณปัญญาอยากร่วมสนุกด้วยครับ
ไรของตาเดียวเฮ้ย
โอ้โหแต่ไม่ได้เลยครับคนนี้สพโปรดักชั่นของเราทำงานทันที
เรื่องของสูงนะเนี่ย
เขาไว้เป่ารองเท้ากันนะ
เรารู้ว่านี่อะไรเปล่าจริงๆมันก็เป่ารองเท้าเราไปตีกอล์ฟเนี่ยแล้ว
เนี่ยเขาไว้เป่ารองเท้า
อ่าใช่
เออเขาไว้เป่ารองเท้า
มันติด
อ้าว
ตา
ไม่เป่ารองเท้าหรอ
จริงแล้วใครเอาเรื่องเปล่าปาก
รองเท้ามันไม่ใช่ของต่ำไม่งั้นเขาไม่งั้นเขาไม่ใส่ขึ้นเครื่องบินกันหรอก
อันนี้จริงๆไม่ใช่อุปกรณ์สำหรับเป่ารองเท้านะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราจัดทำขึ้นเพื่อการแสดงนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับเป่าปากได้สบาย
ไม่มีการแข่งขันวันนี้